เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมใหม่นะ แต่ว่าเกมตัวนี้เนี่ยเปิดทดสอบอยู่ ซึ่งเขาจะเปิดจริงเนี่ยในวันที่ 6 เมษายนเดือนหน้านั่นเองสำหรับเกมตัวนี้ครับ เป็นเกมที่อาจจะคุ้นชื่อกันอยู่นะกับ Mining Dynasty ในส่วนของเหรียญที่เราจะแลกตัวเพชรมาเนี่ยเราต้องใช้ BNB ครับในการแลก diamond และนำ diamond เนี่ยไปแลกโกได้ครับ ก็จะเป็นการซื้อตัวละครหรืออัปเกรดนั่นเองครับ วิธีการเล่นของเกมนี้ครับ อย่างแรกเลยก็ให้เราเนี่ยทำการซื้อนะครับ ก็คือช้อปปิ้งนั่นเอง โอเคครับ เราจะกดไป 10 ตัวครับ จะใช้เพชรอยู่ทั้งหมด 1,000 ปัง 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 1 ดาว 2 ดาว 2 ดาว 1 ดาว 2 ดาว ไหนมีมาก 3 ดาว ขอเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้ เย้เป็นไงล่ะ เป็นการขุดเหมืองนะครับ นี่มันถือดาบนะครับ อันนี้คือถือดาบป้องกันใช่ไหมแต่ว่ายังไงทุกคนก็คือคนขุดเหมืองนะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ด้านบนครับว่า power พลัง เราเนี่ยจะขุดได้วันละเท่าไหร่ แล้วก็จะขึ้นตรงหลอดเปอร์เซ็นต์ด้านล่างที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงเพชรนะว่าเท่าไหร่เราก็กดเคลมได้ หลังจากที่เราเนี่ยทำการจัดไป 10 ตัวแล้ว เราก็จะเห็นเหล่าคนงานทำงานอย่างขยันขันแข็งนั่นเอง ซึ่งคนงานเหล่านี้ครับเขาจะทำงานขุดเหมืองและขุดเพชรแบบดุดันไม่เกรงใจ dev ไม่ใช่อย่างนั้น แต่จะบอกว่ามันขุดได้ทั้งหมด 10-12 ชั่วโมง ต้องเข้ามากดเช็คอินครับเพื่อให้เขากินอาหาร แต่ว่าเราเนี่ยสามารถทำการเพิ่มระดับหรือว่าอัปเกรดได้โดยการซื้อทองมาเติมโดยใช้ diamond เนี่ยเป็นตัวแรกครับ เมื่อเราเนี่ยทำการซื้อเพชรมาเป็นเรียบร้อยใช่ไหมเราก็มาแลกเป็นโก พอเราได้โกเนี่ยเราก็มาเช็คนะครับในส่วนของตัวสถานะ มันก็จะมีการบอกครับระยะเวลาการขุดได้เท่าไหร่ แล้วก็มาอัปเกรดครับเพื่อเพิ่มอะไร เพื่อเพิ่มระดับให้กับเหมืองของเราไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มในส่วนของตัวอาหารครับที่เราคนงานเนี่ยจะได้รับอาหารฟรี คือเขาจะไม่หิวนั่นแหละ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของตัวการเพิ่มการขุดเหมืองที่ได้เยอะขึ้น ส่วนที่2นะครับอันที่3เนี่ยก็จะคล้ายๆกับอันที่ 2 ก็คือเพิ่มในส่วนของการทั้งขุดทองแล้วก็ขุดเพชรนะ แล้วก็อันที่4เนี่ยจะเป็นการขยายในส่วนของการความจุก็คือจะได้การเก็บนะครับในส่วนของเหมืองเนี่ยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเราก็สามารถบรรจุได้มากขึ้น เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาอัพกันนะ ซึ่งการอัพเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใช้ตัวโกเนี่ยเยอะอยู่เนาะต่อรอบ คือถ้าเกิดเราอัพเนี่ยเราอาจจะคำนวณก็ได้ครับในส่วนของ ROI ว่าเฮ้ยถ้าเราอัพไปแล้วเนี่ย ROI เราเนี่ยจะเร็วขึ้นหรือช้าลง ซึ่งตัวเกมเนี่ยเขามีการออกแบบออกมาให้กับตัวผู้ลงทุนหรือว่าผู้เล่นเนี่ยมีการวนนะในส่วนของการวนในส่วนของการลงทุนเนี่ยทำให้ตัวเงินเนี่ยมีการหมุนเวียนภายในระบบไม่ได้overpay มากเกินไป ส่วนตัวก็เลยมองว่าตัวเกมนี้เนี่ยน่าจะไปได้ยาวๆครับ นอกจากว่า dev เนี่ยจะหิวนะ แต่แอดมองว่ามันลงทุนไม่เยอะด้วย เรามาดูในส่วนของคนงานกันดีกว่าครับว่ามีรายละเอียดแล้วการลงทุนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตัวเกมนี้เนี่ยเขาจะใช้สกุลเงินนะเป็น BNB ในการแลกเปลี่ยนตัวเพชรเข้ามาครับ ซึ่งตัวเพชรเนี่ยเราสามารถคำนวณได้จากตรงนี้ว่า 1 คนงานตกอยู่ที่ 1,000 diamond ราคาจะเท่ากับ 0.04 ซึ่งราคานี้เนี่ยแอดลองคำนวณแล้วนะครับ ต่อตัวเนี่ยเราจะกำไรอยู่ที่ 1,200 กับตัวทั่วไปหรือ common นะครับ ถ้าเริ่มต้นเนี่ยแล้วก็ 27 วัน ถ้าเราได้หายากด้วยเนี่ยเราก็จะยิ่งกำไรครับ อย่างเช่นถ้าเราได้ตัวหายากเนี่ยอยู่ที่ 52.5 ครับ คูณด้วย 27 ลบด้วย 1,000 ครับ อันนี้คือกำไรของเราครับ เราจะได้อยู่ที่ 400 นะครับ 17.5 หรือตีเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองหารออกมาดู คือเกมตัวนี้เนี่ยเราจะลงทุนเยอะก็ได้นะ เพื่อที่ว่าจะได้ผลลัพธ์ที่เยอะขึ้นนะ ขึ้นอยู่กับตัวละครของเรา เราก็ เอ้ยไม่ใช่ดิ เราต้องเอาคูณด้วย 0.004 ประมาณ 16 เหรียญใช่ปะไม่น่าใช่ เดี๋ยวนะ 1,000 หารด้วย 0.0 ถูกไหมเนี่ย ไม่น่าถูก 0.04 หารด้วย 1,000 ได้แล้วครับ นี่ <laughs> มันดูน้อยๆใช่ปะคูณด้วย 0.00004 โอเคครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ 0.01 นะ ได้ 0.01 ถ้าตีตอนนี้ราคาสัก 300 แล้วกันตีคร่าวๆ ก็จะได้ประมาณ 5 เหรียญนะครับกำไร ก็ดูไม่เยอะเนาะ เพราะว่าเราลงทุนก็ไม่ได้เยอะ มัน 0.04 ใช่ปะ แต่ว่าเราได้กำไรมา อยู่ที่ 0.01 นะครับ หรือว่ารวมกับต้นทุนแล้วก็จะได้อยู่ 0.5 0.05 นั่นเองนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ต่อตัว ซึ่งถ้าเกิดแอดมองว่าถ้าเราเนี่ยเปิดได้ตัวระดับตำนานหรือ Legend เนี่ยก็คือกำไรเลย เพราะว่าไม่มีวันหมดอายุ แล้วถ้าเกิดเราเปิดได้ในระดับ 36 วัน ก็ถือว่ากำไรมากๆแล้วนะ เพราะว่ามันขุดแรงด้วยแล้วก็ได้ตัวทองด้วยนะ คือการขุดเนี่ยเราจะได้ทั้งโกแล้วก็เพชร นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอาหารเนี่ย คนงานต้องการอาหารนะครับในทุกๆ 10 ถึง 12 ชั่วโมงนี่ครับ มันจะมีภาพให้ดูอยู่เห็นไหมครับ มันจะมี give a food นะ แล้วก็หากไม่ได้รับประทานอาหารนะครับ คนงานจะไม่สามารถทำงานได้ คุณต้องเช็คอินทุกๆ 10 ถึง 12 ชั่วโมง เพื่อดูว่าคนงานเนี่ยหิวหรือไม่ครับ ค่าอาหารจะอยู่ที่ 5 ทองคำต่อคนงาน 1 คนครับ แปลว่าการขุดเนี่ยมันจะใช้ power ทองคำเนี่ยหรือโกเนี่ยอยู่ที่ ต่อคนคือมันพออยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันจะผลิตได้ 10 นะครับ 10 เนี่ย 10 อันนี้คือตีคร่าวๆนะครับ มันจะ 10 ถึง 30 ต่อวัน แปลว่ามันอาจจะได้เยอะได้น้อยเนี่ยแล้วแต่จังหวะหรือช่วงนะครับ แปลว่าทุกๆ 12 ชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องทำการเข้ามาเพื่อเช็ค ตัวว่าตัวละครของเราทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ หรือเช็คอินนั่นแหละ ต่อมาครับก็คือการอัปเกรดในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยเราสามารถทำการเติมนะครับในตัวเพชรเนี่ยเพื่อเพิ่มนะครับพลังงานหรือว่าค่าประสบการณ์ต่างๆให้กับตัวเหมืองของเราเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นช่วยทำให้ได้รับ ROI ที่ดีขึ้นด้วยนะ นี่ครับก็คือเขาจะมีการบอกว่าสมมติว่าโรงอาหารเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มอะไรบ้างครับช่วยเพิ่มความสามารถในการขุดเพชรของคนงานครับขึ้นเล็กน้อยและมีโอกาสแจกอาหารฟรีให้กับคนงานเหมืองครับทำให้คนงานเหมืองไม่หิวก็คือการอัปเกรดเนี่ย มันจะมีระดับตั้งแต่500 1,000 จนถึงระดับ 10,000 ครับ ก็อยู่ที่ 30% ครับอันนี้ก็จะเพิ่มพลังของเพชรไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป แล้วก็ต่อมาครับคือเพิ่มความสามารถในการขุดเพชรนะครับของคนงานเป็นอย่างมากครับก็คือการเพิ่มเนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพในการขุดให้มากขึ้นครับ ตัวพั่วเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มนะครับในส่วนของทองแล้วก็เพชรมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของโกดังเนี่ยก็จะเพิ่มพลังของเพชรเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ความจุเนี่ยได้เยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของเขตเขาวงกต ของคนขุดแร่นะในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการสำรวจครับที่เราสามารถนำคนขุดเหลืองเนี่ยเข้าไปทำการสำรวจในเขตเขาวงกตนี้ได้ครับ ก็เรียกว่าเป็นรางวัลนะครับที่เราสามารถได้รับหลังจากที่เราเนี่ยผ่านด่านมาได้อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมอาหารอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะบอกว่าหากคุณเนี่ยหาทางออกคุณก็จะได้รับนะครับพลังของคนขุดแร่ที่เป็นเวลา6ชั่วโมง เห็นไหมครับเป็นขุดพลังขุดจะลดลงเป็นเวลา3ชั่วโมง แล้วก็มีบทลงโทษด้วยนะ ต่อมาครับในส่วนของตัวเพชรเนี่ยมันจะมีราคาบอกอยู่ที่ 0.04 BNB เห็นไหมครับแล้วก็ที่ 5,000 เนี่ยอยู่ที่ 0.2 นะครับ แล้วก็อยู่ที่ 1,000 เนี่ยจะอยู่ที่ 0.4 นะ 0.4 BNB เราสามารถทำการซื้อเพื่อทำการแลกเปลี่ยนนะครับเป็นตัว Diamond นะครับแล้วก็มาซื้อตัวคนขุด ส่วนทองนะเราก็สามารถที่จะทำการแลกได้เหมือนกันนะครับโดยใช้ Diamond เนี่ยทำการแลก แล้วก็การแลก BNB เนี่ยหรือถอนออกมาเนี่ยก็คือเราจะเสียฟรีอยู่ที่ 10% ภาษีในการถอน ซึ่งถ้าเราเนี่ยเอามาหักลบกันแล้วนะครับในส่วนของกำไรสมมติว่าเรากำไร1ตัวอยู่ที่ประมาณ200เราจะโดนลบไปทั้งหมด 10% เราจะได้อยู่ที่180หรือถ้าตีกลมๆเราก็จะเหลือประมาณสัก3เหรียญต่อตัวนะครับถ้าเรามี10ตัวเราก็จะได้อยู่ที่เท่าไหร่สมมติว่า3เหรียญใช่ไหมครับ10ตัวเราก็ได้30เหรียญกำไรนั่นเองซึ่งถ้าเรามีอยู่ สัก3ชุดแล้วกันก็จะมีทั้งหมด90นะครับ ก็อยู่ที่ว่า คุณผู้ชมนะครับจะวางแผนในการขยายในส่วนของตัวละครการขุดยังไงบ้างแล้วแต่เลยนะครับ คือจะบอกว่าทรงมันก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆพวกเกมที่เราอาจจะเคยเล่นกันอย่างเช่นเกมสนุกบวกกับเกมขุดต่างๆนะครับที่มีการพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทำให้มันมีความยืดยาวมากขึ้นครับ ก็ต้องบอกว่ามันลงทุนไม่เยอะแล้วก็จ่ายไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่ากำไรก็ถือว่าดีอยู่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการอ้างสิทธิ์นะ ก็หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ในช่วงนี้ก็คือเป็นการ test นะ ในส่วนของเกมนี้เนี่ยแอดก็คิดว่าน่าจะลงทุนอยู่ประมาณสัก 20 ตัวครับ เพราะว่ามัน max สุดได้แค่ 20 ตัวนะ เนี่ยเห็นไหมครับ max สุดละก็คือเต็ม 20 ตัว แปลว่าเราสามารถทำจอได้ไปเรื่อยๆนะครับ ขยายจอเอา ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ใครที่อยากจะทำการเพิ่มนะ ส่วนตัวเนี่ยแอดก็จะ น่าจะลงประมาณสัก 2 จอนะครับ จอละ 20 ตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าเหรียญนะครับ ก็รวมทั้งหมดแล้วประมาณ 400 เหรียญ เพราะว่าแอดเนี่ยได้ ตัวทุนเนี่ยคืนจากไอตัว coin bot ไปแล้ว ตัว coin bot นี่ ทุนเอ้ยยังดิเหลือ อีกประมาณ 5 รอบนะครับ ถอน 5 รอบก็คือคืนทุนละ แล้วก็ run กำไร แอดก็กำลังคิดว่าจะเอา ตัวทุนมาลงก่อน แล้วก็ค่อยๆเก็บ กำไรจากตรงนู้น แล้วก็เก็บในส่วนของทุนจากตรงนี้กลับเข้ามานะ แต่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันก็ต้องมีวนกันด้วยเนาะ ก็คือเราหักไป 1,000 เนี่ยวนกลับไปนะ สรุปก็คือเราก็จะกำไรประมาณ5เหรียญนะครับ ต่อรอบทุกๆ 27 วันอย่างเงี้ยครับ เราก็จะกำไรใช่ไหม แล้วเราก็สามารถเล่นเล่นต่อได้นะครับ ก็คือเราเอาในส่วนของตัวนั้นน่ะเก็บเป็นทุนแล้วก็หมุนไป ก็คือถ้าเราอยากกำไรเราต้องเปิดได้ตัวดีๆครับ หรือเราเปิดได้ตัว legend อะไรแบบเนี้ยก็คือกำไรเลยนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ